กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ โดยพี่ปุ้ยพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีคนเก่งของพวกเราชาวรวมไทยสร้างชาตินะคะ ได้ออกกฎกระทรวงนะคะ ยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมออกมา 2 กฎกระทรวง 2 ฉบับด้วยกันเลยนะคะ ฉบับแรกเนี่ยคือร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตและใบแทนใบอนุญาตนะคะ รวมทั้งสิ้นเนี่ยมี 6 รายการด้วยกัน ก็คือใบอนุญาตแสดงเครื่องหมายมาตรการผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าตรามอกนะคะแล้วก็ 2 ใบอนุญาตทำผลิตภัณฑ์ 3 ก็คือใบอนุญาตนำผลิตภัณฑ์เข้ามาจำหน่าย 4 คือคำขอย้ายสถานที่ 5 คำขอโอน ใบอนุญาตและใบแทนใบอนุญาตแล้วก็ 6 นะคะสำหรับใครที่ทำใบอนุญาตหายหรือชำรุดนะ ทั้งสิ้นนี้ทั้ง 6 รายการเนี่ยจะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใด ๆ แล้วนะคะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยก็คือต้องจ่ายกันอยู่ที่ 300ถึง 3,000 บาทต่อฉบับเลยนะ ฉบับที่ 2 นะคะก็คือการร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ประกอบการนะคะ ตรวจสอบและรับรองนะ ซึ่งจริงๆมีทั้งสิ้นอยู่ 9 รายการเลยนะคะ แต่อุตสาหกรรมเนี่ยจะยกเลิกในเรื่องค่าธรรมเนียมให้กับ 3 รายการด้วยกัน ก็คือคำขอใบรับรองนะคะ ใบรับรองและการต่ออายุใบรับรองนะคะ ก็จากเดิมเนี่ยต้องจ่ายกันถึง 1,000 บาทถึง 10,000 บาทเลยตอนนี้ก็คือฟรีกันไปเลยนะคะ การออกกฎกระทรวงเนี้ยนะคะ จะสามารถลดภาระค่าใช้จ่าย ลดต้นทุนของผู้ประกอบการนะคะ ก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงสร้างแรงจูงใจให้ผู้ประกอบการเนี่ยยื่นขอใบอนุญาตนะคะ แล้วก็ใบรับรองเพิ่มมากขึ้นด้วย ทั้ง 2 กฎกระทรวงนี้นะคะ จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดไปจากวันประกาศราชกิจจานุเบกษานะคะ แล้วก็ยาวกันไปจนถึง 30 มิถุนายน 2567 เลยค่ะ